วูฮูโอโยโยสวัสดีครับเอาล่ะครับวันนี้แมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Heroes นะครับผมโอ้โหก็เลยก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์ที่คิดว่าโอ้โหน่าสนใจมากจริงๆเพราะว่าเห็นมีหลายคนถามมาเหมือนกันนะผมก็เลยจะทำคอนเทนต์นี้นะครับผมนั่นก็คือ ในแต่ละวันเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะในหนึ่งวันต้องทำอะไรบ้างนะครับผมที่ผมทำนะเออนี่เลยนี่คือแบบ มาเน้นๆเลยคือเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็แบบยังไม่ค่อยได้ทำอะไรก็เลยมาเริ่มดูก่อนก่อนเลยตอนนี้เนี่ยเห็นอะไรแดงๆเนี่ยก็พยายามกดเข้าไปก่อนเลยอ่ะมาถึงรอบตีช้างมากดไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยผมกดไป สี่ถึงห้า ทีนะครับผมกดไปเยอะๆเพราะว่าเผื่อจะได้เป็นช้างนะครับกดไปเยอะๆเลย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวไอ้ของหมดนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าถ้าได้ช้างแล้วก็จะอ่าไอ้นั่นกว่านะครับคุ้มกว่านะเนี่ยกดมีอะไรก็กดไปเนี่ยแดงๆอ่ะพอมันแดงปุ๊บเนี่ยหายแดงปุ๊บเนี่ยก็นั่นเห็นไหมอันนี้เช็คชื่ออ่าเช็คชื่อไป ตรงนี้เนี่ยแล้วก็กดกดอะไรก็กดไปเนี่ยผมกดของพวกนี้นะอ่ะกดไปต้นไม้เงิน นี่การลูหลาการลูหลาไม่ได้กดไม่มีอะไรก็เนี่ยให้มันหายกดให้มันหายแดงนะครับเนี่ยมีอะไรแดงๆเนี่ยเห็นไหมพอนี่หายแล้วปุ๊บมาดูอีเวนต์ต่ออีเวนต์มีอะไรให้กดบ้างปุ๊บนี่แลกโบนัสนี่ผมแลกไปแล้วนะผมแลกของพวกนี้ไปแล้วนะอืมอ่ะมาแลกอันนี้ด้วยผมอยากได้นะโอเคนี่ครับแลกเสร็จแล้วก็มาต่อกดอะไรแดงๆให้มันหายแดงนะครับเห็นไหม งานเลี้ยงเลิศรสนี่งานเลี้ยงเลิศรสตรงนี้นี่เรายังไม่ได้ทันทำอะไรเท่าไหร่เลยนะเนี่ยทารบสตอ dungeon story มีแค่นี้เองนะนอกนั้นยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำนะครับต้องทำให้หมดนะครับ อ่าโอเค ไอ้ตรงนี้ก็ อืมเหมือนเดิมนี่วันที่สองไม่มีอะไรให้กดให้มันหายแดงนะครับกดให้มันหายแดง อ่า อ่ะอันนี้กดไปเลยนะครับ นี่เป็นงานเลี้ยงนะผมก็กดไปเลยนี่ครับได้มาหมื่นเออเป็นหมื่นแล้วก็รอไว้เก็บไว้อ่านมาดูภารกิจตรงนี้เห็นไหมมีอะไรให้กดอ่ะกดแดงไปพอหมดก็เดี๋ยวค่อยมาทำต่อ นี่ ม้วนภาพ อ่ะกดไปนี่กดได้เยอะเลย ใช้ยากำลังเยอะนะครับเพราะว่าตอนนั้นใช้โอ้โหใช้เยอะจนนี่ครับครบ สองพัน แล้ว ก็คลิกเดียวรับไปเลยนี่ผมไม่ได้เติมผมไม่ได้เติมข้างล่างนะครับเห็นไหมไม่ไม่ได้เติมข้างล่างแต่ถ้ามีคน ถ้ามีแต่ว่าน่าสนใจนะคือถ้ามีคนมีงบอ่ะก็เติมไปเลยนะครับคนมีงบก็เติมไปเลยนะอืม ตรงนี้นะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ามาดูกองทัพโอเคกองทัพ เข้ามาช่วยสนับสนุนขออะไรนี่เราขอไปกำเหลงเสี่ยวเกี้ยว มาขออะไรอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งขออะไรก็ได้เตียวครับไป เออ ตรงนี้ก็เราก็ขอ เราก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือไปให้ครบ สาม สอง หนึ่ง โอเค ช่วยเหลือเสร็จมาก็บูชากองทัพ นี่กด กดแปลมีอะไรให้กดก็กดไปอ่างเปายังไม่แจกเหรอ โอ้ กองทัพอันดับหนึ่งงานเลี้ยงเลิศรสเหรอ อันนี้ก็ เออ ปล่อยดีไหมนะ ปล่อยเลยดีกว่ามา แจกไปเลย มา เพราะว่า เออเราเป็นหัวหน้ากิลด์นะครับ ผมได้อันดับหนึ่งงานเลื่อนรถมานะ โอเค มาต่อ เอ่อ มีอะไรอีกนะ ต้นไม้เทพ นี่กดรับจิตอสูรไป โคม อืม มากด กด กด เห็นไหม กดได้สามทีนะ ตรงนี้ เนี่ย มีอะไรให้แดงๆก็กดไปเลยครับ กดให้มันหายแดงนะ อ่ะ ร้านค้าตรงนี้ซื้อเรากดนี่ เรากดออโต้ไว้แล้วนะ กดไป นี่ ซื้อตามนี้ ซื้อตามนี้ไปเลย อ่ะ นี่ครับ กดซื้อ กดซื้อ กดอะไรไปนี่ ไอ้ตรงนี้เราก็กดตรงนี้ร้านขุนพลนะของผมกด set auto ไว้แล้วนะ มันก็กดให้ auto ให้นะ นี่ซื้อ auto ให้แล้ว ตรงนี้ก็เหมือนกันศาสตรา ซื้อ auto ไป อ่ะ กดปิดปุ๊บ นี่ มันซื้อ auto ให้นะ ตรงนี้อสูรเทพ นี่ซื้อมาห้าอัน นี่ มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ่ะ หมด หมดก็ทีนี้นะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ย จะ จะตีบอสอีกแล้วเนี่ย ตีบอสอย่าลืมตีบอสนะครับ ผมก็เลยเนี่ยเห็นไหม ผมต้องตั้งเวลาไว้ สิบเอ็ดโมงนะ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ตอนนั้นอีกสิบวิก็จะได้ตีบอสแล้ว มารออีกสักแป๊บหนึ่งนะ สอง หนึ่ง ศูนย์ โบเข้ามาตีบอสเลย ปึ๊บ ถ้าสลับคนไม่ว่างนะ เข้ามาตีทีเดียวพอ ตีทีเดียวปุ๊บเนี่ย แล้วก็ออกมาเลย เนี่ย คนไม่ว่างนะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ผมว่าง ผมก็ทำเต็ม เต็มสูบไปเลย อ่า ตอนนี้ผมเล่นกำเหลง โอ้โห มา นี่ครับ นี่ตีคนไป เราเล่นกำเหลงนะ เราก็สู้คนที่พอจะสู้ได้นะ พลังเรา พลังเราเท่านี้นะ อืม นี่ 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 เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้ามาตีต่อนะ แต่ถ้าคนไม่ว่างก็คือตีทีเดียวนะครับ คนไม่ว่างก็คือตีทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมมีเล่นหลาย เล่นหลาย ไอ ดี เล่นหลายจอด้วย เล่นหลาย ไอ ดี นะ อ่ะ ผมไปกดจออื่นมานะ อ่ะ กลับมาต่อนะครับผม อ่ะ มา มาดูตรงนี้ มาไล่ มาไล่ มาไล่ดูต่อ เห็นไหม ผจญภัย ต้องผจญภัย สมมติผมอยู่อันดับ อ่ะ ผมตีไปเลย นี่ ให้ตีไปเยอะๆ เออ เนี่ย ให้มันหมดนะครับ สิทธาลบตรงนี้ อ่ะ ดันเจี้ยนรายวัน กดรับของ กดกวาดล้างไป กดกวาดล้าง กดกวาดล้าง อืม กวาดล้าง นี่ กวาดล้างไป ต่อมา นี่ พันดานขุนพล นี่ ผมกดเน้นอันนี้นะ เห็นไหม หินสกัดขั้นกลาง เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ลาดตระเวนฐานทัพ ตรงนี้ผมลาดตระเวนไปแล้วนะ ลาดตระเวน ยังไม่ถึงเวลานะ เห็นไหม ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนี่ผมลาดตระเวนไปแล้ว อ่ะ มาต่อ อ่ะ กดรับ เนี่ย มีอะไรแดงๆก็กดไปนะครับ นี่ เห็นไหม อ่า เนี่ย ของพวกเนี้ย อ่ะ ของพวกนี้อะไรแดงๆ แดงก็ อันนี้ของพวกนี้แดงไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันแดงไว้อยู่แล้วนะ เนี่ย ตีหลอม มา เนี่ย กดไป มีอะไรแดงอีกก็กดไป เดี๋ยวม้าเนี่ย เดี๋ยวเราค่อย ค่อยมาลงม้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาลงม้านะ มา เนี่ย อัญเชิญ รับสมัคร หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ ห้า ครบห้า อ่า โอเค อ่า นี่ก็ฟรีหนึ่งก็โอเค พอเท่านี้นะครับ เนี่ย แปลงร่างสกินฟรีหนึ่งครั้ง ไป กด กดไปอีกเลย กดไป ตอนนี้เรามีให้กดก็กดไป อุ้ย อุ้ย ได้ขนนกม่วงมาสองอันเลยเหรอ โอ้โห สุดยอด สุดยอดขลิงมา โอ้โห นี่ครับ แต่ว่า โอ้โห อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้เศษเลยนะ นี่ครับ อืม อ่ะ กดหมุนต่อไป หมุนต่อให้มันหมดนะครับ นี่ มา เออ อันนี้ได้เศษเยอะหน่อย มาเราดูตรงนี้มีขนนกม่วงสาม อันนี้เศษ เศษอีกเก้าสิบสามนะ ก็ สิบห้า สอง สาม สิบ เจ็ด อู้ เกือบใกล้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาแปลงให้ดูนะ คลิปหน้าน่าจะคลิปหน้านะ ว่าอาจจะแปลงให้ดูเนี่ย รางวัลเนี่ย กดรับก็กดรับเนี่ย หมดแล้วนะเนี่ย เนี่ย คุณมาลองดูตรงนี้เนี่ย เนี่ย อ่า ตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราตีบอสรอบที่สองก่อน อ่ะ นี่ ตีบอสรอบที่สองเสร็จ ตอนนี้เราใครจะปล้นก็ได้นะ แต่ผมไม่ ไม่ ผมไม่ได้กดปล้นนะครับ ผมไม่ได้กดปล้นนะ เอ่อ ตอนนี้เดี๋ยวดูว่ามีอะไรทำอีกโบนัส เห็นไหม นี่รับไก่ด้วย อย่าลืมรับไก่ตอน สิบเอ็ดโมงนะ นี่ เพราะว่ามันตีบอสพอดี กดรับไก่มา นี่ ใช้ตอนนี้ เอ่อ นี่ มี มีพลังเยอะก็ นี่ ของผม นี่ เน้นกำเหลง ใส่ให้กดให้กำเหลงไป กดใช้ยาพลังนะครับ ให้กำเหลงนะ อ่า เดี๋ยวนี้ด้วย กดใช้ยากำลังให้กำเหลง เสกขุนพล งอกกก นี่ กดนี้ นี่ มันจะมีโอกาสได้ตัวกำเหลงมาเป็นเศษนะครับ อืม นี่ กดไป กดไป สี่ครั้ง อ่ะ นี่กินยาเพิ่มอีกหนึ่ง ไป นี่ ประมาณอย่างนี้ ประมาณอย่างนี้เสร็จ เราก็จะมามีหานั้นบุกต่อ หานั้นบุกตรงนี้ มา กดตีไปเลยให้หมด คลิกเดียวรับ นี่ รางวัล กดรับ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็มาดูตีบอสอีกทีนึง อ่ะ ยังไม่ครบ ยังไม่ถึง ก็ไม่เป็นไร ก็เนี่ยแหละ ก็ดูภารกิจนี่ครับ ภารกิจรายวันนะ ต้องทำให้เต็มนะ ทำให้ครบนะ มีผลนะครับ เห็นไหมนี่ โอ้โห เนี่ย มากดจะเกือบเต็มแล้วเนี่ย เกือบเต็มแล้วเนี่ย อ่ะ มอบ มอบสติ ยี่สิบ ครั้งให้เพื่อน อ่า นี่ รับสติเพิ่ม อ่า ไหนทำอะไรอีก สกัดอุปกรณ์ เนี่ย กด กดตามแบบเนี้ย นี่ สกัด เราก็สกัดแค่หนึ่งครั้งพอ นี่ กดสกัดปุ๊บ นี่ได้มาแล้ว เนี่ย เหลือนอกนั้นก็เนี่ย เข้าร่วมงานเลี้ยง ประมูล อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ถ่ายทอดอย่างนี้นะ ตอนนี้เรา นี่ พเนจร ไป เออ ยี่สิบ เนี่ย พเนจร พเนจรให้ครบนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา แต่ว่าตอนนี้เราอัดคลิปนะ เราก็จะพเนจรแค่นิดเดียวก่อนนะ ให้ดูนะครับ แต่ว่าของจริงก็คือเราจะพเนจรนี่จนเต็มกดยานี้ด้วยให้เต็มนะครับ ให้ครบสองร้อยนะ แล้วก็กดพเนจรไปเรื่อยๆนะ นี่ พเนจรไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เนี่ย ก่อนตายฝังลูก ก็เล่าปีนี่เห็นไหม ในวการสองก๊กสูงเจ็ดฉือใบหน้าดังหยก ดังหยกก็จะเป็นจุกัดเหลียงมา นี่ประมาณอย่างนี้ นี่บุญวายลกเอี้ยง ของผมก็ใช้ไปเลย ใช้ไป นี่ นี่ประมาณอย่างนี้เลยนะ เนี่ย แล้วก็กด กดรับพเนจรมา เห็นไหม พเนจรก็ครบแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยก็เนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นก็มาเก็บงานงานเลี้ยงอีกเนี่ย แป๊บเดียวก็ครบแล้ว แค่นี้ง่ายนิดเดียวเอง แล้วก็เนี่ย คุณดูใช้เวลาไปเท่าไหร่ ใช้ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีเอง ถ้า ถ้า ถ้ามีเวลาน้อยจัด ไม่ค่อยว่างจริงๆ ใช้เวลาแค่ห้านาที ห้านาทีก็ยังได้เลย ให้เก็บบางอย่างเนี่ย ของประจำวันน่ะ คือเนี่ย ภารกิจเนี่ย ก็ต้องทำภารกิจให้ครบ ปุ๊บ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  เข้ามาตีบอสก็เข้ามาตีบอสทีเดียวพอ ก็ได้เลยนะ ตีบอสแค่ทีเดียว เนี่ยแหละครับ ก็เนี่ย กิจกรรมประจำวันของผมมีแค่นี้เอง แต่ว่าแค่อย่าลืมนะครับ เข้ามาตีบอสทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับผม ตีบอสเช้าเย็นเนี่ย ทดสอบกองทัพเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีไม่ใช้เวลาเยอะเลย เพราะนั้นเนี่ย เวลาคนต่างๆที่อ้างว่าไม่มีเวลาอะไรเงี้ย คือนี่ผมสอนเลยว่าผมทำเนี่ย ผมทำอย่างเงี้ยใช้เวลาน้อยมาก ใช้เวลาน้อยมากเนี่ย มีเวลาให้กดก็กดไปเนี่ย แล้วเดี๋ยวตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เนี่ย มี มีได้กดได้กดเพิ่มอะไรไป นี่เห็นไหมนี่ก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่แหละก็จะประมาณนี้นะเห็นไหม เดี๋ยวบอสก็จะจะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ประมาณอย่างนี้ ไม่มีไม่มีอะไรมากเลยนะไม่มีอะไรมากถ้าคนไม่ว่างนะคนไม่ค่อยว่างเนี่ยก็ทำแป๊บเดียวทำแค่ทำแค่นี้เองก็จบแล้วแต่ถ้าคนเดี๋ยวคนอื่นที่มีเวลาหน่อย ที่ยังพอมีเวลาเนี่ยก็ค่อยๆเก็บค่อยๆอะไรไปทีละนิดค่อยๆมาไล่ดูค่อยๆมากดดูว่าจะกดอะไรได้อีกเอออย่างนี้มีประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็นี่บอสก็ใกล้จะจบแล้วเนี่ยอีกหนึ่งนาทีแต่ว่าคนไม่มีเวลากดทีเดียวพอแล้วก็ออกไปเลยกดทีเดียวพอแล้วก็ออกไปเลยนะครับเนี่ย ก็ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละมีประมาณนี้เราก็เล่นให้ดูนะครับว่าเราเล่นประมาณนี้นะอ่า เดี๋ยวตาหน้านะอุ๊ยเทพยุทธนี่มีอะไรแดงๆก็กดไป อ๋อ อัปเกรดหน่อยมาอ่าอัปเกรดเห็นไหมมันขึ้นแดงๆมีอะไรแดงๆก็กดไป อัญเชิญเดี๋ยวข้างหน้านะเดี๋ยวข้างหน้านะตรงนี้นะตรงนี้นะเห็นคนบอกว่าเนี่ยสอนแปลง สอนแบบเปลี่ยนตัวหลักเปลี่ยนอะไรมันอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะแปลงร่าง skin นะ แปลงร่าง skin ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต้องมาหมุนเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับปากว่าพิชิตมานะครับใช้ในการหมุนแล้วก็มาแลกตรงนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาแลกให้ดูนะแล้วมาบอกให้ดูว่าเอ่อควรต้องใช้ตัวไหนตัวไหนน่าสนใจนะครับควรต้องเลือกตัวไหนมาก่อนอันดับแรกนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะจะมาทำให้ดูนะเป็นเจาะรายละเอียดเลยแล้วก็เปลี่ยนให้ดูเลยเพราะว่านี่ครับ นี่มันมีเปลี่ยนตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาคำนวณดูนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะอาจจะยังไม่ถึงนะแต่ว่าต้องรออีกสักหน่อยสำหรับวันนี้นะครับแมวมึน GAMER นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมนี่ครับอย่าลืมทำตามนะนี่บอสจบเรียบร้อยบอสจบเรียบร้อยนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่ทีมของเราได้อันดับหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนมาขานคิวให้นะครับผมนี่แต่ละวันไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยแค่นี้นะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับแมวมึน GAMER ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่